บอกว่าเสียงนั้นช่วยเคาะไปเรื่อยๆ เราก็เจาะลงไปมุดลงไปก็เป็นลักษณะตัว L ผมต้องลงไปแบบนี้ทีมดิ่งลงไปแล้วก็เลี้ยวเป็นแบบตัว L พอไปฉีกฝ้าเนี่ยภาพนั้นยังติดตาผมอยู่ก็คือพอเปิดมาปั๊บก็เห็นหน้าของผู้หญิงหัวฟูเงยหน้าตาถลกมองผมอยู่นะโอ้โหเราส่งสัญญาณเราบอกเลยว่า ขอคุณหมอขอคุณหมอด่วนเลยก็คือ คุณมณีวรรณกิติศักดิ์โสพลผู้หญิงคนที่รอดคนเนี้ย ถูกคานทับถล่มตั้งแต่วันแรกเลยนอนคว่ำหน้าอยู่แล้วก็ข้างๆเขาเนี่ยมีเพื่อนเขาที่อยู่ในห้องพัก ขณะเกิดเหตุเนี่ยก็คือเสียไป3คนเราก็เลยตามคุณหมอให้คุณหมอมาดูอาการจากนั้นเราก็พยายามที่จะเจาะคานเพราะสภาพของคุณมณีวรรณที่เจอเนี่ยก็คือนอนคว่ำหน้านะครับนอนคว่ำหน้าแล้วก็ ข้างหน้าเนี่ยเป็นประตูกระจกนะกระจกแตกเขาก็เลยกระจกนั้นนะเคาะเขาเล่าให้เราฟังว่าเขาเนี่ย วันเกิดเหตุก็คือเขาก็เป็นแม่บ้านและกำลังจะอาบน้ำอยู่กับเพื่อนอีก3คนแล้วก็อาคารมันก็พังทรุดถล่มลงไปแล้วเขาก็ร้องคือสลบไปอะครับ ฟื้นมาขอความช่วยเหลือร้องขอความช่วยเหลือจนหลับไปแล้ว ตื่นหลับแล้วตื่นไม่รู้กี่รอบแต่ในใจเขาคิดว่ายังไงก็ต้องมีคนมาช่วยเขาให้ได้ นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับเราก็มีความหวังในทุกๆวินาทีทุกเวลานะครับเราเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็คงส่งกำลังใจ เหมือนกันนะครับแล้วก็ลุ้นเนี่ยครับว่า ตอนนี้นะครับเขาเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปรวมกันอยู่ที่ ด้านหลังโซนซีหมดเลยนะครับเราเห็นกระเช้าเหลือแต่กระเช้ากับไฟส่องสว่างให้เห็นนะครับแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้เหมือนลงไปหมดเลยไปอยู่ด้านหลังโซนซีหมดเลย